มายากลในวงเล่าสวัสดีครับ มีดินสอหนึ่งแท่งกับหลอดดูดนมนะครับ เล่นมายากลได้แล้ว พร้อมแล้วรับชมได้เลย อึ๊บอ้าว ทะลุไปเลย <laughs> อึ๊บอ้าว ทะลุออกมาแล้วนะครับ หลอดดูดนมทะลุดินสอนะครับผม อ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง อึ๊บอ่า นะครับ โอเค อีกรอบหนึ่งนะอึ๊บ หลอดดูดนมนะครับ ทะลุผ่านดินสอได้เลย ขอให้มีความสุขกับการรับชมมายากลนะครับ